กระเพรากบนะครับ มื้อนี้เมนูถืกใจศรีภรรยา แต่ว่ามื้อนี้เพิ่งออกกะมานะครับ เฮ็ดแล้วขอกินก่อนก็แล้วกันครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เพิ่งออกกะมาอีกคือเก่านั่นล่ะครับ มาพร้อมกับกิจวัตรประจำวันครับพี่น้อง ที่จริงแล้วหน้าที่ประจำก็คือเฮ็ดงานอยู่โรงงานนะครับ มีหน้าที่เป็นช่างนะครับ แต่ว่าพอกลับบ้านมานะครับ เฮาก็มารับบทเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนคือเก่านั่นล่ะครับ สรุปแล้วมีหน้าที่เป็นพ่อบ้านนะครับ แต่ว่ามีอาชีพเป็นช่าง <laughs> ออกกะมานะครับ ก็มาอาบน้ำอาบในให้เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ อยู่ทางระยองเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องกักตุนนะครับ รีดผ้ารีดแพรไว้นะครับ ซักไว้ให้หลายๆเลยนะครับ ฟ้าวตากฟ้าวเฝ้าเอานะครับ ถ้าแดดออกก็ต้องฟ้าวเอาไปตาก พอแดดเบิดก็ต้องฟ้าวเก็บนะครับ แล้วก็เอามารีดไว้นะครับพี่น้อง เพราะว่าพอฝนมาแล้วมันก็สิบ่มีเวลาเนาะ ผู้ใดอยู่ทางโซนระยองจะฮู้จักดีนะครับ ส่วนมากนะครับ ฝนมักสิมาเวลาเข้างานกับเลิกงานนะครับ ก็สิมีสองเวลาเท่านั้นละที่ฝนมาเนาะ เอานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับรีดผ้าของผมมื้อนี้นะครับ ก็ได้หลายชุดเติบอยู่ดอก ที่เหลือก็เอาไว้รีดมื้อใหม่ ผมก็สิมาเฮ็ดกับข้าวต่อนะครับ มื้อนี้ได้กบมานะครับ สามโตนะครับ มีตั้งแต่โตใหญ่ๆมันๆเลยครับ ศรีภรรยาสั่งความไว้บอกว่าเลิกงานมามื้อแลง อยากกินเมนูนี้แฮงๆว่าซั่น ผัดกะเพรากบ บ่ได้กินโดนแล้วเพิ่นว่านะครับพี่น้อง ผมออกกะมาผมก็แวะตลาดเช้าละลานะครับ ก็เลยได้มาตามที่เห็นนี่เลยครับพี่น้อง ผมก็เอามาสับครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็มาเด็ดใบกะเพราต่อเลยนะครับ ใบกะเพรานี่เป็นกะเพราแหล่นะครับพี่น้อง เป็นก้านสีม่วงๆนี่ เวลาเฮาเอามาผัดมันจะหอมดีเลยครับ มื้อนี้ผมจะเฮ็ดกับข้าวไว้ตั้งแต่ยามมื้อเช้าเลยนะครับ เพราะว่าเลิกงานมาก็สิได้กินเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวียกก็ยังอยู่หลายอย่างอยู่ ก็เลยสิเฮ็ดไว้ตั้งแต่เช้าๆ พอค่ำมามันจั่งสิบ่ยากครับ ปั่นกระเทียมก่อนเลยครับพี่น้องนะครับ เป็นเครื่องปั่นโตเก่งของเฮาคือเก่านั่นล่ะครับ นี่เลยนะครับ ปั่นเอาแบบละเอียดเลยครับ ก็สิได้ประมาณนี้เลยนะครับ เทลงใส่ถ้วยบาดนี้ครับ สะดวกสบายอีหลีนะครับ สำหรับเครื่องปั่นอันน้อยๆแบบนี้กะทัดรัดดีขนาดเด้ครับ พกไปไสมาไสก็สะดวกสบาย เพราะว่ามันเป็นแบบชาร์จแบตน่ะนะครับ แล้วก็มาปั่นพริกต่อนะครับ บ่ต้องละเอียดแฮงนะครับ สำหรับพริกนะครับ เอาส่ำนี้ก็พอ แล้วก็เทลงถ้วยไปเลยครับ วัตถุดิบเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีพริกปั่นครับ กระเทียมปั่นเนาะ แล้วก็มีกบนะครับ สับมาแล้วเรียบร้อยครับ เบิ่งแหน่มัน อุ้ย มันคักขนาดเลยครับ แล้วก็มีกะเพราครับพี่น้อง ไปลงมือกันครับ ก่อนอื่นอย่าลืมเด้อครับ เครื่องปั่นผู้ใดสนใจ <laughs> ขายของอีกแล้วครับ ผมเอาไว้ในตะกร้าต่อๆเด้อครับพี่น้อง พอหันมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ แก๊สผัดเบิดพอดีครับพี่น้องนะครับ ก็เลยต้องดังเตาถ่านนะครับ เอาพริกกระเทียมลงนะครับ ผัดให้หอมจักหน่อยหนึ่งนะครับ บาดนี้ก็เอากบลงไปเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากบจะสุกพุ้นล่ะครับ มื้อนี้นั่งเฮ็ดอยู่ข้างบ้านนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ เบิ่งแน่นะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้พวกผักพวกหยังกำลังเขียวเลยนะครับ เพราะว่าฝนตกมาช่วงมื้อสองมื้อหว่างหั้นนั่นนะครับ เติมน้ำลงไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ผัดให้กบสุกนะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงเลยนะครับ ใส่น้ำปลา ซอสหอยนางรม ผงชูรสนะครับ น้ำตาล แล้วก็ตามด้วยรสดีนะครับพี่น้อง คนคนคนโคเล่นะครับ ผัดต่อให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาใบกะเพราลงไปเลยครับ หอมเลยนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับใบกะเพรานี่นะครับ หอมคักขนาดเลยเด้นะครับ เป็นก้านแบบม่วงๆแนวนี้เนาะ เอามาผัดใส่กบนะครับ หรือว่าพวกของป่านี่ อุ้ยนะครับ เข้ากันคักขนาดเลยครับพี่น้อง กะเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูกะเพรากบของผมนะครับ ไปตักลงจานกันเลยครับ พร้อมกับข้าวสวยฮ้อนๆครับพี่น้อง เป็นไดครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ มื้อนี้ก็สิกินก่อนศรีภรรยาเลยนะครับ ผมเฮ็ดเช้านะครับ ผมก็สิกินเช้าไปเลยคาบหนึ่งเลย เพราะว่านะครับ เพิ่นเลิกมายามมื้อแลงก็จั่งกินทีหลังก็แล้วกัน <laughs> เฮาก็ลักซิมก่อนนะครับ อุ้ยนะครับ แซ่บคักครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับเมนูกะเพรากบนะครับ นั่งกินอยู่ข้างบ้านนะครับ พร้อมกับบรรยากาศดีๆเลยครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ครับ เอานะครับ สำหรับเมนูเช้านี้นะครับ เอาเมนูแบบบ้านๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วมักถืกใจ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ